สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเฟซบุ๊กสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ค่ะก็บ่มีหยังหลายค่ะสิมาฝากก่อนลองก่อนล่ำนะคะก่อนแนะนำตัวค่ะ หลานขอเรียนกับแก่งทะเลงเล่าไขประวัติ จัดลำดับมาเป็นก่อนตั้งแต่ตอนยังน้อย ภูมิลำเนาของคอยอธิบายพอเป็นปอง เพื่ออยากยามย่องยือไปพุ่นเวหา บ้านหินงอมนั่นละป่าเป็นบ้านเกิดของฉัน อยู่ติดกันกับทิ้งนองนาทามบอนอำเภอตัง คุณผู้ฟังให้จำไว้อยากไปยามจำไว้ก่อน ขึ้นอำเภอสังคมลดแลนกายหน้าบ้านขอเชิญทานแวเศร้า หรือหากพวกหมู่เจ้าสิไปเบิ่งลานหินครกมีทั้งหอยเป็นหินอยู่จอมดอยพุน หลุมเป็นวงเป็นสัน เลี้ยงกันปานใส่จอ สื่อนั้นหินโคกได้พอเชิญแวะกินข้าวน้ำซาแล้วจังคอยไป พี่น้องเอ๋ยขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามน้ำซองค่ะ